สวัสดีค่ะ วันนี้ลูซี่พามาสวน เป็นว่าสวนที่นอก สวนนอกนะคะ สวนของลูซี่นี่แหละค่ะ สวนที่แม่แบ่งให้นะคะ เป็นมูลมั่งของพ่อของแม่เพิ่นแบ่งให้นะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านของพี่สาวนะคะเนาะ พ่อแม่แบ่งให้เพราะว่าพี่สาวมาอยู่ก่อน แต่ว่าให้ให้ให้ที่ของพี่สาวหลายกอนะคะเด้อ ให้ที่ลูซี่หน่อยกอ เพราะว่าลูซี่ก็รู้อยู่ว่าพี่สาวมาอยู่ก่อน ก็เลยให้พี่สาวหลายกอค่ะ มาเตรียมสวนนะคะ ตัดกิ่งมงกิ่งไม้ออก เพราะว่าพื้นที่สวนตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นสวนกระท่อมนะคะ ลูซี่เอาลงยี่สิบต้นค่ะ ไม่แน่อาจจะเยอะกว่ายี่สิบต้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าลูซี่ก็ได้ยินมาเพิ่นว่ามันดีจังสั่นจังซี่ ดีจังไดเห็นบ่ ลูซี่ก็เลยไปศึกษามา ดี หนึ่งคือ มันช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดอักเสบนะคะ แก้ปวดอักเสบ ปวดโครงปวดเข่าปวดกระดูกกระเดี่ยว โอ้ย เดี๋ยวนี้มีแต่คนปวด มันก็ปวดนั่นปวดนี่ปวดนั่นปวดนี่ โอ้ย สารพัดคนจมเนาะค่ะเนาะ นะคะ บัดนี้เพิ่นเว้ามาอีกเด้ ลูซี่ก็ฟังไปอีกเนาะ เพิ่นว่าใช้อาใช้ลดปวดแทนมอร์ฟีนได้ ว่าซั่นเด้ ดีกว่ามอร์ฟีนว่าซั่นเพิ่นว่าแหม จักแม่นบ่แม่นเด้ ลูซี่ก็อยากปลูก อยากปลูกเพราะหยัง เพราะว่าหนึ่งแม่นบ่ค่ะ ลูกลูซี่ก็เป็นนักเรียนเนาะค่ะเนาะ เทิงอ้ายเทิงน้อง โอ้ย ผู้ใดอยากมีลูกนะคะ อย่าเอาเด้อค่ะ สองปีห่วมเนี่ย เมื่อยหายส่ง ส่งเขาเรียน แต่ว่าส่ำใดก็สิได้ส่งคือเก่าเนาะ ลูกเราเนาะค่ะเนาะ สองปีห่วม ผู้อ้ายอยู่ ม.สี่ ผู้น้องอยู่ ม.สอง โอ้ย ลูซี่ต้องหารายได้ที่ให้ลูกมีไปโรงเรียน มันก็คืออนาคตของเขาเนาะค่ะเนาะ เราสิไปหาว่าเจ้าบักหลาอย่าเรียนเด้อมาตัดอ้อยช่วยแม่มานั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขุดหมอกขุดมันช่วยแม่ก็บ่แม่นค่ะ เพราะว่าเขาต้องมีอนาคตของเขานะคะ ลูซี่ก็เลยสรรหาอาชีพที่อยู่กับครอบครัว สรรหาอาชีพที่มีรายได้เข้าทุกเดือนนะคะ ลูซี่ก็ศึกษาก็บ่ทันศึกษาดีปานใดแต่ว่าก็รู้แต่ว่าประโยชน์ของกระท่อมน่ะป๊าด มันบ่แม่นน้อยๆเดะค่ะ ว้าย จะบอกว่ามันลดอาการปวดได้ ลูซี่ก็ดีใจขนคิงลุกยาวโลด เอ้า คือดีแท้ ซุมื้อนี้คนก็จ่มแต่ปวดนั่นปวดนี่ เจ็บคิงนั่นเจ็บคิงนี่ นะคะ แล้วทีนี้ลดอาการปวดอาการอักเสบ ปวดนั่นปวดนี่ เจ้าสิปวดใดก็แล้วแต่เจ้าสิปวด แล้วทีนี้แหม ผู้ใดสะแหมเหล่ามันก็ถอนได้แหม พอดีรูซี่บ่สะแหม แต่รูซี่ว่ามันดีสำหรับผู้สะแหมดู๋ๆ <laughs> รูซี่บ่ได้สะแหมดอก รูซี่ก็สิสะแหมแต่กาแฟบีคอฟฟี่นั่นล่ะค่ะ แต่พอดีกินสาม มื้อละสองซองสามซองก็บ่สะแหมจักเที่ย เดี๋ยวทีนี้แม่นค่ะ ลดอาการความดันวงวงเบาหวาน ฟังเพิ่นมาเดะนี่ รูซี่คิดว่า เอ้า คือดีแท้พะนะ แต่ว่าก็กิน กินด้วยความระมัดระวังนะคะ แต่รูซี่เชื่ออีหลีเดะ คำว่าสกัด เพราะว่าซุมื้อนี้รูซี่ก็กินสารสกัดนะคะ สกัดจากโรงงานที่มีมาตรฐาน รูซี่มัก ถ้ามาตำ ถ้ามาเด็ดใบมาต้มมาโอก็โอเคอยู่ เราก็กินแต่น้ำบอกเป็นขี้ฝุ่นเราก็ระวัง แต่ถ้ามาตำเองนี่ โอ้ย ฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะ ย้านเป็นนิ่วแหม เอ้า คิดจั่งซั้นอีหลีเด้อค่ะ เป็นตำเล็กๆน้อยๆก็ย้านเป็นนิ่ว แต่สู้เราเด็ดใบมาต้มดีกว่านะคะ แต่ว่ารูซี่ก็คือ มัก มักสกัดนะ ชอบสารสกัด เพราะว่าสารสกัดแม่นบ่ค่ะ หนึ่ง โรงงานที่มี โรงงานที่มีควบคุมใบควบคุมอะไรทุกอย่าง โรงงานที่มีมาตรฐานว่าง่ายเออ โรงงานที่มีมาตรฐานค่ะ โอ๊ย เว้าก็เว้าบ่เป็นเนาะข้อยนะ โรงงานที่มีมาตรฐาน เพิ่นจะสกัดเอาสิ่งดีไว้ สิ่งไม่ดีจะเอาออกไปนะคะ สิ่งไม่ดีจะออกไปนะคะ นี่ล่ะรูซี่ก็เลยเชื่อกับสารสกัดนะคะ แล้วกระท่อมนี่ ปลูกนี่บ่แม่นว่า ปลูกไว้บ้านซื่อๆเดะ รูซี่ปลูกไว้หนึ่ง รูซี่อยากมีรายได้ ป๊าด เขาเจ้าว่าเดือนละเที่ย โอ้ เดือนละสองเที่ยแหม เว้าผิด ขอโทษค่ะ เพิ่นว่าเดือนละสองเที่ย เก็บเดือนละสองครั้ง สิบห้าวันเจ็ดที สิบห้าวันเจ็บที แม่นบ่ค่ะ แล้วทีนี้ มันมักปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควาย อุ้ย ก็พอดีล่ะ ปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายบ่ได้ซื้อ แฟนรูซี่ก็ปลูกงัว โอ้ ก็เลี้ยงงัว ปลูกงัว แฟนรูซี่ก็เลี้ยงงัว รูซี่ก็สิได้เอาขี้งัวมาใส่ นี่เป็นผลพลอยได้บ่ค่ะ เขาบ่มักเคมี มีขี้งัว ขี้หมู ขี้ไก่ ขี้เป็ด ขนใส่เลยนะคะ ปีหนึ่งก็ได้เก็บใบแหม ว้าย มันจะมาดีแท้ อันมึงดูรูซี่ปลูกโกโก้ไว้อยู่สวนแหม บ่แม่นได้พอปีแล้วบ่ สามปีเด้อค่ะ โกโก้ได้เก็บหมาก แต่ว่ากระท่อมแหม ปีหนึ่งได้เก็บใบ เก็บเดือนละสองเที่ย มีรายได้เดือนละสองเที่ยแหม เพิ่นประกันราคาพร้อมเดะค่ะ กิโลละร้อยห้าสิบ นี่รูซี่ว่าสิมาลงนี่นับไปเนี่ย นับไว้ข้างหน้าค่ะ ข้างหน้ารูซี่นับไว้เลยว่าก็คือได้สี่ต้น เพราะว่ามันติดต้นบักม่วงของรูซี่เนาะค่ะเนาะ ได้สี่ต้น แล้วมานับเบิ่งมันกายยี่สิบต้นพู้นเดะค่ะ อาจจะมาลงหลายกว่ายี่สิบต้น หรือว่าถ้ามันติดพวกต้นหมอกต้นไม้ของรูซี่ ต้นบักม่วง บักลิ้นจอกลิ้นจี่ แล้วบักเงาะ บักลำยอกลำไยเนี่ย รูซี่ก็อาจจะเอาลงแค่ยี่สิบต้น ลองคูณเบิ่งดูค่ะ ถูกต้นละหนึ่งกิโล กิโลละร้อยห้าสิบแม่นบ่ ต้นละหนึ่งกิโลแม่นบ่ค่ะ เอาเขียนคูณตามรูซี่ว่าเด้อ อันนี้รูซี่เอาคิดคำนวณคร่าวๆดอก บ่เก่งภา บ่เก่ง บ่เก่งเลขปานใดดอก แต่ว่าก็คิดไปข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ คิดไปข้างหน้า เออ มันได้จั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่ ต้นละโล มียี่สิบต้น คูณดูล่ะค่ะ มันเป็นเท่าใด แล้วยี่สิบต้น คูณเท่าใดก็มาคูณร้อยห้าสิบดูล่ะ เบิ่งเดือนหนึ่งเราสิได้จักบาท คูณร้อยห้าสิบแล้วก็มาคูณ ก็มาคูณสองแม่นบ่ เพราะว่าเดือนหนึ่งมันได้สองเที่ยแม่นบ่ค่ะ นั่นล่ะ แล้วทีนี้ใบมันเรายิ่งเด็ด มันยิ่งโป่งเรื่อยเรื่อย ยิ่งแตกแขนงสาขาเอาเดะค่ะ บ่แม่นว่าหม้องเราเด็ดใบออกมันจะเป็นแค่ใบเดียว มันก็มีแตกแขนงสงโขสาขาออก นี่ล่ะ รูซี่ก็เลยว่า เออ มันก็เป็นสมุนไพรที่ดี หนึ่งสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเรา แล้วอันรูซี่มักอันนี้แหม มันเป็นเพาะจากเนื้อเยื่อค่ะ เพาะจากเนื้อเยื่อ เป็นงานวิจัยค่ะ เป็นงานวิจัยของมหาลัยนครินทร์ มหาลัย โอ๊ย อิหยังยำยากนครินทร์นี่ล่ะ รูซี่ก็ฟังมาเนาะ ก็เบิ่งเพิ่นนี่ มันจำบ่ทันได้ปานใด แต่อันที่รูซี่มักคือหนึ่งมันลดอาการปวดอาการอักเสบนะคะ ความดันโลหิต ความดันบงวงเบาหวาน ช่วยได้ซุแนวแหม ว้าย มามักแท้ นี่ล่ะแนวมักค่ะ ดีคือมันช่วยได้ซุแนว ช่วยนี่คือช่วยบรรเทาค่ะ เราต้องกินไปโดนโดนนะคะ เพราะว่าหนึ่งแม่นบ่ค่ะ ร่างกายเราน่ะ เราเป็นเบาหวานความดัน เราบ่ได้เป็นมาสี่ห้ามื้อนะคะเนาะ เราต้องกินไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่าเราเป็นมาโดนแล้วเบาหวานความดันน่ะค่ะ นี่ล่ะลูซี่ก็เลยว่าว้ายสมาดีแท้ เนี่ย ดีให้มีรายได้ทุกเดือนแหม อันอยู่ซุมื้อนี่มีรายเป็นปีเด้อค่ะ ซุมื้อมีรายได้เป็นปี อ้อยเนาะค่ะเนาะ อ้อยรายได้เป็นปีเด้ เสียบ่ เอา แล้วบักม่วง โอ้อ้อยรายได้เป็นปีบักม่วงก็เป็นปีปีละเทื่อบ่ค่ะ สามฤดูก็ได้ปีหนึ่งก็ได้ ประมาณสองสามเที่ยอยู่ แต่บ่พอสิได้ขายมีต้นเดียว <laughs> นี่แหละมีต้นเดียวค่ะ เป็นดอก แล้วเอาน้ำใส่ก็ติดดกอยู่ทรงสิได้กินหมากหลายหมากอยู่ดอก นี่ล่ะปีละเที่ยนะคะ นี่แหละมาเคลียร์พื้นที่ที่จะปลูกกระท่อม นี่ต้นมะขามแปรเป็นหมากสุกครบแล้วก็จะตัดทิ้ง เคียงต้นกระท่อมค่ะ มีหมากอยู่เด้แต่อยู่สูงๆเลยสุกๆเห็นไหมอุ้ย เอาบ่ได้ หาอ่อนๆก็ได้ดอก เนาะหาอ่อนๆก็นี่ดิ เอานี่ดิเอาเอานี่ดิอ่อนๆโอ้ย ผู้ใดมาก่อไว้จั่งซี้ กินอ่อนๆก็ได้แต่เด็กน้อยอ่อนๆก็ยังแซ่บแม่นบ่ <laughs> อืม แซ่บอยู่นะ นี่ล่ะคือเป็นแปลงโครงการแปลงสาซ้ำแปลงสาธิตเนาะแปลงโครงการ การปลูกกระท่อม แปลงโครงการการปลูกกระท่อมนะคะ คิดถึงเนาะโอ้ยรายได้ที่จะเกิดเนี่ยจะแม่น ขนลุกยาวๆเนาะค่ะเนาะ แก้ปวดแก้อักเสบเบาหวานความดัน สะแมหลงสะแมเหล้า อืม สะแมกาแฟก็สิบ่มีดอกติ เพราะว่ากินมื้อละสองสามซองก็บ่สะแม <laughs> นี่ค่ะ ไผท่านใดสนใจนะคะเด้ออยากปลูกกระท่อมคุณลูซี่มีพื้นที่ส่ำนี้ก็ปลูกได้ค่ะปลูกสองสามต้นก็ปลูกได้ นะคะ ปลูกสองสามต้นก็ปลูกได้ค่ะบ่เปลืองปุ๋ยเพราะว่า เพราะว่า กระท่อมไม่ชอบ เคมีนะคะ ไม่ชอบเพราะว่ากระท่อมไม่ชอบเคมี กระท่อม ชอบ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายขี้คนเอา <laughs> ขี้งัวขี้ควายขี้คนโอ้ นี่แหละค่ะ รูซี่เห็นผลประโยชน์มันหลายแนวรูซี่ก็เลยสนใจ แล้วมันเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวเรานำค่ะ เพิ่มรายได้ให้ครอบกับครอบครัวเราด้วยนะคะ ก็เลยสนใจก็เลยมักนี่ค่ะ เลยสนใจก็เลยมัก ก็เลยมาเคลียร์พื้นที่ที่จะเอาไว้ปลูกต้นกระท่อมค่ะ นะคะ เดี๋ยวถ้าปลูก ตอนไหนรูซี่จะอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะเด้อ นะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาหารูซี่ได้เด้อค่ะเด้อ นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ เอาสำหรับรูซี่บ่หนึ่ง เอาว่าตรงเลย มองตรงเลยว่า บางคนบอกว่าต้นละสองร้อยมันแพง แต่ให้คุณคิดถึงการไกล สองร้อยใช่ไหมคะ ลงทุนได้ตั้งหลายปี คิดเบิ่งซื้อเลขสองร้อยเจ้าบ่ถือก็ได้แต่บินเลข แท้เจ้าถูก สองร้อยเจ้าสิได้จักบาท คิดไป สมมติสองร้อยเนาะ ลอตเตอรี่สองร้อยถ้าถูกเลขท้ายเนาะ เออ